สามารถที่จะมีอะไรก็ได้ วันนี้ก็อยากจะทำให้พี่น้องชุมชนทั่วไทยเนี่ยมีตลาดที่แท้จริง แล้วก็มีช่องทางมีโอกาส แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ชุมชน มีความเข้มแข็งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือว่าเมื่อเขาทำได้เนี่ยเขาก็จะเอาพี่น้องเด็กๆของเราเนี่ยที่หนีมาอยู่กรุงเทพกลับบ้าน แล้วก็เขาไปช่วยกันทำมาหากินที่บ้านของเขา ซึ่งความจริงรวยกว่าอยู่กรุงเทพผมมั่นใจอยู่กรุงเทพไม่รวย แต่อยู่ที่บ้านเขารวยแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกสิ่งที่จะค่อยๆตามมานะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจขอให้สำเร็จ แล้วก็ขอให้ โครงการนี้เป็นจุดเริ่มต้นของอีกหลายๆโครงการที่ตามมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลด้วยนะครับเดี๋ยวท่านอยู่บนเวทีต่อนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับในลำดับเซตแรกนะครับผมขอเรียนเชิญดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลประธานคณะกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสวนะครับได้ถ่ายรูปเซตแรกนะครับตามด้วยเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.วีระพงษ์มาลัยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสวครับ คุณวชิระแก้วกอรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสวครับเรียนเชิญครับ คุณนรเทพบุญเกตเลขาธิการสมาคมสมาพันธ์ SME ไทยครับ ดร.อุดมทิปกไพรเกษตรกรรมการบริหารประธานคณะกรรมการรัฐกิจสัมพันธ์สมาคมสมาพันธ์ SME ไทย และคุณรัตติยวนกระโทกครับอุปนายกสมาคมสมาพันธ์ SME ไทยและหัวหน้าโครงการเรียนเชิญครับ และนี่คือโครงการ SME One Face 2023 นะครับปีนี้ 10 จังหวัดด้วยกันนะครับเริ่มต้น 28 กรกฎาคมนี้นะครับ อีกหนึ่งท่านครับเรียนเชิญคุณมนตรีจงวิเศษครับคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจผู้ประกอบการฐานรากวิสาหกิจชุมชนและรายย่อยครับเรียนเชิญด้วยครับ ปณิตาชินวัตรครับรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับ และคุณนิธิวดีสมบูรณ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายประสานเครือข่ายผู้ให้บริการ SME และส่งเสริมนโยบายภาครัฐครับ อีกหนึ่งท่านครับ ครับและนี่คือโครงการ SME One Face 2023 นะครับเมื่อสักครู่ท่านดร.กอบศักดิ์ก็ได้พูดไว้อันนี้น่าสนใจครับการทำให้ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็เปิดช่องทางเปิดโอกาสด้วยนะก็จะทำให้การขยาย SME นะครับแต่ละจังหวัดแต่ละชุมชนเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้นนั่นหมายความว่าจะเป็นการที่คนมาทำงานต่างถิ่นกลับคืนสู่บ้านตัวเองอยู่บ้านตัวเองเนี่ยรวยกว่านะครับไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นเลยอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ติดตามสำหรับโครงการนี้ได้นะครับผม10 จังหวัดด้วยกันเริ่มต้นกันที่ 28-30 กรกฎาคมนี้ครับที่ถนนชายโขงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยนะครับผม และเดี๋ยวเราจะ ให้ท่านได้สัมภาษณ์สื่อมวลชนกันนะครับเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.วีรพงษ์มาลัยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานวิสาหกิจขนาดกลางและ
การที่จะขยับเรื่องของรายได้นะครับแล้วก็โดยสร้างการประกอบการอยู่ประมาณ155 จังหวัดนะครับก็เป็นนโยบายทางการคลังนะครับของสสวก็มีการแล้วก็ การขับเคลื่อนโครงการนี้ให้เกิดผลในพื้นที่ไปนะครับพื้นที่ในการจัดงานก็จะกระจายอยู่ทั่ว ส่วนของแต่ละจังหวัดนะครับเราตั้งใจที่จะประกอบการออกมามีส่วนร่วมในการเรื่องตลาดประมาณ 5,200 รายอย่างน้อยนะครับแล้วสร้าง สินค้าและบริการต่างๆที่ถูกนำเสนอในแต่ละจังหวัดตามห้วงเวลาต่างๆก็จะถูกพัฒนาแล้วก็นำขึ้นสู่ระบบการค้าออนไลน์ที่เรียกว่าตลาดนวเฟืองนะครับ Star Market นะครับก็ตั้งใจไว้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับในว่าการขับเคลื่อนในวงกว้างนะครับที่ ท่านกอบศักดิ์จะให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนได้เพิ่มเติมครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในอย่างไรแล้วก็กลไกในการขับเคลื่อนครับตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเข้มแข็งกำลังที่จะไปได้ภายในเวลาที่เวลา1 เดือน
อย่างจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับ ครับคือจริงๆนะครับถ้าเกิด กลับไปดูจะพบว่าพี่น้องประชาชนนะครับหลายสิบล้านคนยังอยู่ในชนบทแล้วก็อยู่ในชุมชนต่างๆทั่วไทย แต่ปัญหาของพี่น้องในชุมชนเหล่านั้นก็คือการค้าขายต่างๆมันไม่ง่ายแล้วก็รายได้ต่างๆก็อาจจะไม่ดีอย่างที่เราคิดไว้ ผลิตสินค้าอาจจะสินค้าดีแต่ไม่มีตลาดรองรับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการของทางสสวนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆผมสมาพันธ์ เห็นความสำคัญเรื่องนี้เราต้องตอบโจทย์ สสวครับก็คือเรื่องของตลาด ยุทธศาสตร์ SME One Face ก็คือเอาสินค้าชุมชนเด่นๆทั่วไทย 3,300 กว่ารายการ ไปสู่ตลาดต่างๆใน 10 จังหวัดเพื่อให้ในตัวชาวจังหวัด ชวนซื้อแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำให้ลูกจ้างสู่ตลาดแล้วพอหลังจากนั้นเราก็จะตั้งใจนะครับว่า นอกจากขายในพื้นที่ ในตลาด FSTF ของเราแล้วเนี่ยเราก็จะทำตลาดออนไลน์ขึ้นมา ให้เป็นตลาดที่ทุกคนรู้จักว่าเป็นตลาดของสินค้าเด็ดทั่วไทยสินค้า ในตลาดของเราได้หมด อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่เราจะช่วยดำเนินการเพราะว่าเพราะสุดท้ายนะครับผลิตได้แต่ขายไม่ได้ก็หนักใจ มันก็ผลิตแล้ว แล้วไม่มีตลาดที่เหมาะสม เราพูดหลายที่เลยนะครับด้วยกลไกการตลาดที่เหมาะสมเนี่ยจากตัวเลข20,000กลายมาได้หลายแสนจากหลักแสนก็เป็นหลายล้านจากหลักล้านก็กลายเป็น10 ล้านได้ เพียงแต่ว่าชาวบ้านไปทำเองมันยากแล้วเขาก็ไม่มีคนมาช่วยสนับสนุนเขาทางสสวร่วมกับสมาพันธ์แล้วก็สมาคมไทยก็พยายามจัดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยมีช่องทางการตลาดที่เหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะ สินค้าตัวเองไปสู่ผู้บริโภคได้ที่ถูกต้องครับ
แล้วอย่างคอนเซ็ปต์เราคอนเซ็ปต์ของการทำเนี่ย
ครับสำหรับงานนี้ก็เราก็เน้นตอนผู้ประกอบการที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับและ SME ในพื้นที่นะครับจะเห็นได้ว่าเรากระจายอยู่ทั่วทั้ง ทุกภูมิภาคของประเทศ 10 จังหวัด แล้วก็งานที่จะจัดขึ้นเนี่ยสังเกตได้ว่าจะอยู่ที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งตรงนั้นแหละครับจะตรงโจทย์กับพื้นที่ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยของผู้ประกอบการในพื้นที่ แล้วพื้นที่ที่เราไปลงในแต่ละที่ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็น traffic หรือมีชุมชน หรือมีการสัญจรไปมามาก อย่างเช่นครั้งแรกที่จัดที่เชียงคานจังหวัดเลย เป็นถนนคนเดินจังหวัดเชียงคาน นะครับ ดังนั้นการที่ผู้ประกอบการได้ไปโอกาสไปออกงานออกร้านอย่างเงี้ยขายได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยฮะผมเชื่อว่าเกินเป้าหมายแน่นอนครับเพราะว่าทุกที่ที่เราไป แล้วก็มีการร่วมมือกับจังหวัด โดยทุกที่ที่สมาคมสมาพันธ์ SME ไปแล้วก็สสวไปหรือร่วม10 ครั้งเนี่ยนะครับ เราก็ได้เรียนให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด 10 จังหวัดรับทราบ แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีครับ เพราะว่าแน่นอนครับในเรื่องจังหวัดที่เราก็ให้เป็นหัวเรือใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการในพื้นที่ก็จะได้รับทราบ แล้วก็ส่วนราชการต่างๆ จะได้กระจายประชาสัมพันธ์ออกไปทั้งจังหวัดด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นการตอบรับอย่างดีครับ อย่างจังหวัดแรกเนี่ยท่านผู้ว่าก็ถ้าไม่ติดอะไรท่านจะมาเอง แล้วส่วนราชการในพื้นที่ของจังหวัดเลยเนี่ยก็จะมาหมดครับ
อย่างความคาดหวังที่เราจะได้
ครับคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าใน ฐานะของการเริ่มต้นเราคาดหวังว่าจะได้ของดีของผู้ประกอบการที่เป็นเกรดที่เป็นที่น่าสนใจในที่มาอยู่ในตลาดนะครับให้คนได้จับจ่ายสินค้าทั้งในเชิงของจำนวนและปริมาณนะครับและมูลค่าการค้าขายเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เบื้องต้นครับไม่น้อยกว่า 40 ล้านบาทนะครับในการดำเนินการที่จะเกิดรายได้กับผู้ประกอบการที่เป็นทั้งรายย่อยแล้วก็รายที่อาจจะโตกว่าตัวเล็กน้อยนะครับ ส่วนคาดหวัง step ต่อไปก็คือว่าเมื่อสินค้าดีๆนั้นถูกนำเสนอซึ่งอาจจะเป็นของดีของจังหวัดของดีของภูมิภาคนั้นๆนะครับก็จะถูกพัฒนาเป็นสินค้าซึ่งจะสามารถเข้าสู่ตลาดออนไลน์ทีนี้การค้าขายก็จะค กว่า คือมันจะไปไกลกว่าการที่จะอยู่ในจังหวัดนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฟสที่ต่อเนื่องกันนะครับไม่ต้องเรียกว่าเฟส2ครับมันต่อกันติดๆกันไปเลยพอเสร็จงานจังหวัดสินค้าก็จะถูกนำขึ้นไปขายแล้วคนที่ไปเดินเล่นสมมตินะไปที่เชียงคานวันนี้เจอของซื้อกลับมาแล้วอีกวันหนึ่งไปเดินที่ระยองก็เจอก็ซื้อกลับมาเนี่ยบางท่านอยากจะซื้อซ้ำต่างๆวันนี้ทุกอย่างจะเข้าไปอยู่ที่ออนไลน์เพราะฉะนั้นตลาดจะต่อเนื่องในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับเราเคยดำเนินการโครงการลักษณะแบบนี้ก็จะพบว่าผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งจากเดิมที่สามารถค้าขายได้เฉพาะในพื้นที่ก็สามารถค้าขายและส่งของไปได้ไกลกว่าที่ที่ขายอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นความคาดหมายที่เราคาดการณ์ว่าแนวโน้มของผู้ประกอบการผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าพันรายก็จะมีสินค้าและบริการเข้าสู่การค้าขายผ่านทางออนไลน์แล้วก็เป็นกลายเป็นของดีประจำจังหวัดของดีประจำท้องถิ่นและวันหนึ่งก็จะเป็นของดีที่ประจำของประเทศไทยและขยายตลาดสู่ต่างประเทศได้นี่เป็นเป้าประสงค์นะครับในการดำเนินงานขณะเดียวกันนอกจากการทำตลาดแล้วเนี่ยเรายังทำต่อเนื่องเรื่องคอนเทนต์การทำดีไซน์การถ่ายรูปอะไรต่างๆเพื่อจะช่วยยกระดับ SME ด้วยนะครับก็จะเป็นมาตรการที่ต่อเนื่องกันไปในแพ็กเกจเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงทั้งสองส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของผู้ประกอบการเองนะครับถ้าท่านเห็นข่าวในวันนี้จริงท่านเฝ้ารอดูได้เลยจังหวัดของท่านอยู่ที่ไหนนะครับ ติดต่อผ่านทางสมาพันธ์ SME นะครับหรือสสวในจังหวัดก็เพื่อเข้าร่วมงานในเวลาดังกล่าวหรือท่านอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถร่วมได้ทั้งหมดนะครับนี่สำหรับตัวผู้ประกอบการนะครับที่มีความสนใจสำหรับท่าน ต้องเรียกว่าประชาชนทั่วไปนะครับหรือคนในจังหวัดนะครับท่านรู้ว่างานมีอยู่ที่นี่แล้วจริงๆก็อยากเชิญชวนท่านมาร่วมกันอุดหนุนแนะนำ SME ไทยนะครับเพราะฉะนั้น ทั้ง ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดรวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะไปนะช่วงเวลานั้นสมมติถ้าท่านวางแผนจะไประยองวางแผนจะไปจังหวัดเลยและจังหวัดอื่นๆท่านดูตารางตรงนี้ไว้ท่านแวะไปเดินได้ บรรยากาศ สนุกสนานแน่นอนครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับ ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อย
สวัสดีครับผมนาวาเอกธนพลกุหลาบซ้อนครับประธานสมาพันธ์ SME จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็จะมีข่าวดีมาบอกกับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับสำหรับในเร็วๆนี้นะครับจะมีงานนะครับ10 จังหวัดนะครับเป็น งานของสมาพันธ์ SME นะครับโดยการสนับสนุนจากสสวนะครับโดยแต่ละจังหวัดเนี่ยเราจะเริ่มที่จังหวัดเลยนะครับที่เชียงคานนะครับในวันที่ 28 29 30 กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยขอนแก่น 12 13 14 นะครับที่ขอนแก่นแล้วก็ต่อด้วยบุรีรัมย์นะครับหลังจากนั้นก็จะไปที่ระยองนะครับ15 วันจัดครั้งหนึ่งระยองเสร็จก็จะไปอยุธยานะครับอยุธยาเสร็จก็ไปที่สงขลาครับภูเก็ตพิษณุโลกนะครับนครปฐมนะครับสงขลาภูเก็ตพิษณุโลกแล้วก็เชียงใหม่นะครับ ก็เป็นโครงการดีๆครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนะครับของ SME นะครับโดยการสนับสนุนจากสสวนะครับโดยการนำไปให้ผู้ประกอบการที่เป็นรายย่อยนะครับรายเล็กรายไมโครนั่นคือ ประเภทหาบลอยแผงเล่นะครับหรือว่า หาบเล่แผงลอยนะฮะที่ขายตาม ตลาดชุมชนต่างๆนะครับโดยเราจะจัดเป็นถนนคนเดินให้แต่ละจังหวัดนะครับโดยวันที่ 28 29 30 นี้พบกันที่เชียงคานนะครับหลังจากนั้นก็จะพบกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับทุกที่นะฮะเราจะไปกัน 3 วันนะครับเพราะฉะนั้นฝาก ทุกท่านนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นไปช่วยสนับสนุนกิจกรรมของ SME นะครับตัวเล็กๆนะครับหาบเล่แผงลอยนะครับต่างๆที่จะมาออกร้านออกบูธกันเป็นถนนคนเดินนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนชาวบ้านจะได้นำมาออกขายโดยการสนับสนุนจากสสวครับสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับทุกท่านนะครับอย่าลืมอย่าพลาดโอกาสดีนะครับที่รัฐบาลสนับสนุนนะการจัดงานในครั้งนี้เพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจในฐานรากหญ้าของประเทศนะครับก็ขอเชิญทุกท่านไปตามจังหวัดต่างๆที่เราได้กำหนดไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะ บอกอีกทีนึงนะครับว่ามีจังหวัดที่ไหนบ้างนะฮะโดยจะขึ้นเป็นภาพให้นะครับขอบคุณมากครับ
ไทยแลนด์ยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งใน อาเซียน ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในอาเซียน โครงการแลกเปลี่ยนในกลุ่มอาเซียนมากมาย ทางรัฐบาลเพิ่นก็ได้มองการไกล จึงจัดสรรให้งบประมาณเอาไว้ ให้เกษตรกรได้เอาไปผลิตสินค้า ผ่านงบลงมาทางธนาคารธกสออมสินเพิ่นก็เตรียมงบไว้รอคอยท่าให้นักลงทุนได้เอาไปหมุนซื้อหา เกษตรกรกสิได้ขายสินค้าเราซุ่มพวกหมู่เฮาล่ะคิดว่าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
น้องนี่คิดไว้สิไปเอามาเลี้ยงหอย เลี้ยงเอาไว้คอยพวกนักท่องเที่ยวที่มา
ขอบคุณมากดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับและอยู่บนเวทีต่อนะครับเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
แล้วทางโตอายสิเฮ็ดอันใดแหละคิดว่า มันจังสิได้สิมีกำไรอือซา
ในลำดับ ที่5 นะครับผมขอเรียนเชิญดร.สมศักดิ์ภูตระกูลประธานคณะกรรมการสภาพัฒนา
อ้ายนี่ก็คิดว่า สิผลิตอาหารหอย
และสสวนะครับในการพิเศษแรกนะครับการเรื่องเป็นนครประธานดร.วีระพลไกร
อุ๊ยถ้าจังสันเฮามารวมกันดีบ่อายน้องเลี้ยงหอยขายน้องสิให้อายดูแลหอย
ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจและการค้าสสวครับ
สู่เสาสู่คำยายหอยดำหอยจอย
คุณวชิรแซ่ต่อรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมสสว
อาเซียนสิได้ติดอกติดใจความอร่อยทั้งหอยใหญ่หอยน้อ ย
ครับ
สิเลี้ยงไว้คอยอาเซี
คุณดร.บุญเขตเลขาธิการสมาคมสมาพันธ์ SME ไทยครับ
ยน
ดร.สุพลสุโขนะครับดร.กรรมการบริหารประธานคณะกรรมการสาหกิจครับสมาคมสมาพันธ์ SME ไทย และคุณรัตติเอี่ยมโรจน์ครับ คุณปนายกสมาคมสมาพันธ์ SME ไทยและหัวหน้าโครงการเรียนเชิญครับ และนี่คือโครงการ SME One Face 2023 นะครับ ปีนี้ 10 จังหวัดด้วยกันนะครับ เริ่มต้น 28 กรกฎาคมนี้นะครับ อีกหนึ่งท่านครับ คุณสุรเดช คำเพียรในฐานะ อนุกรรมการ
น้องนี่คิดไว้สิไปเอามาเลี้ยงหอย เลี้ยงเอาไว้คอยพวกนักท่องเที่ยวที่มา แล้วทางโตอายสิเฮ็ดอันใดแหละคิดว่า มันจังสิได้สิมีกำไรอือซา
อ้ายนี่ก็คิดว่า
ปณิตา นะครับส
สิผลิตอาหารหอย
ครับ นะครับผู้อำนวยการครับ และคุณธิบดีสมบุญนะครับผู้อำนวยการกลางสำนักวัฒนทูตในการ SME และส่งเสริมนโยบายภาครัฐครับ
อุ๊ยถ้าจังสันเฮามารวมกันดีบ่อายน้องเลี้ยงหอยขายน้องสิให้อายดูแลหอย สู่เสาสู่คำยายหอยดำหอยจอย อาเซียนสิได้ติดอกติดใจความอร่อยทั้งหอยใหญ่หอยน้อย สิเลี้ยงไว้คอยอาเซียน
นี่คือ
ไทยแลนด์ยิ่งใหญ่
ไทยแลนด์ยิ่ง ใหญ่ เป็นหนึ่งใน
เป็นหนึ่งใน อาเซี
อาเซีย
ยน
น
นะครับโครงการติดตามด้วยนะก็จะทำให้การพัฒนา SME นะครับแต่ละจังหวัดนั้นเติบโตเข้มแข็งมากขึ้นนั่นหมายความว่าจะเป็นการที่ไปทำงานต่างถิ่นกลับคืนสู่บ้านตัวเองอยู่บ้านตัวเองเนี่ยรวยกว่านะครับไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นเลยอันนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ติดตามสำหรับโครงการนี้ได้นะครับผม 10 จังหวัดด้วยกันเริ่มต้นกันที่ 28 ถึง 30 กรกฎาคมนี้ครับที่ถนนสายโขงอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านด้วยนะครับผม
ฝนตกลงมาปล่อยปล่อย
และนี่
ลม พัดโอยโอยบรรยากาศดีดี
เราจะ ให้ ท่านได้สัมภาษณ์สื่อมวลชนกันนะครับเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรวีรพงษ์มาลัยนะครับผู้อำนวยการสำนักงานวิสาหกิจ
อยากชวนน้องไปคลองสี่ อยากชวนน้องไปคลองสี่
ไปทำไมล่ะพี่
ไทยครับ
ไปกินปลาคลอใหญ่ ที่นั่นบรรยากาศดีดีอยู่ที่คลองสี่ไปกินปลาคอใหญ่ หากน้องนั้นน่าได้ไป หากน้องนั้นน่าได้ไปกินปลาคลอใหญ่ จะติดใจไม่ลืม ไปไหม